โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนฝาหลังโทรศัพท์มือถือกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ แนวทางนี้เราก็สามารถนำไปประยุกต์พลิกแพลงเปลี่ยนกับมือถือรุ่นอื่นได้นะครับ เพราะว่า วิธีแกะฝาวิธีแกะฝาหลังมือถือนะใน YouTube หรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะเขาค่อนข้างที่จะมีครบเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ เราก็แค่ใช้คำค้นหานะครับว่าเราอยากจะแกะเครื่องแกะฝาหลังรุ่นไหนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนฝาหลังนะครับ หาซื้อได้จากไหนใช่ไหมครับ ฝาหลังเราหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมใช้ keyword ในการค้นหานะครับ วิธีค้นหา ฝาหลังนะครับ ให้เราเข้า Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ฝาหลังตามด้วยชื่อรุ่นครับ อันนี้ของผมมันจะเป็น Redmi นะครับ ผมก็จะ search ไปว่า R E D M I Redmi เก้า เอ ประมาณนี้ ถ้าเครื่องของท่านผู้ชมเป็นตัว Oppo หรือว่าเป็น vivo เราก็แค่ เราก็แค่ search ให้ตรงรุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ search มาว่าเป็น Redmi เก้า เอ นะครับ มันก็มีฝาหลังหลายรุ่นเลยนะครับ มี หลากหลายราคา มีสองสีนะครับ รุ่นนี้หลักๆ มีสีดำกับสีน้ำเงิน นี่ อันนี้มันทั้ง body เลยนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนแค่ฝาหลังนะเราสามเราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนทั้ง body นะเราก็ต้องมีแบบว่า พื้นฐานในการ แกะเอาบอร์ดขึ้นย้ายอะไรมาสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนฝาหลังเองนะสามารถทำได้ทุกคนครับ เพราะว่าการแกะฝาหลังเปลี่ยนไม่ยากนะครับ ตัวนี้โอเค เราก็เลือกฝาหลังสีตามที่เราต้องการนะครับ อยากได้สีอะไร สีดำหรือสีน้ำเงินก็ได้ ตัวนี้ผมก็สั่งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นฝาหลังตรงรุ่นนะครับ ในเซตฝาหลังเขาก็จะมี ตัวนี้มีแค่ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดมาให้นะครับ ไม่มีเลนส์กล้องมาให้ แต่ว่าบางเจ้าเขาอาจจะแถมเลนส์ตัวนี้มาด้วยนะครับ หรือรุ่นนี้อาจจะต้องซื้อเลนส์แยกเพิ่มหรือเปล่านะไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าจะเลนส์ตัวนี้แยกอย่างเดียวนะก็อันละสามสิบบาทเลยนะครับ อ๋อสวิตช์ เขาให้มาเผื่อนะครับ จริงๆมันมีใส่มาอยู่แล้วนะตัวนี้ แต่เขาให้มาเผื่อนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมสั่งมามันไม่ได้ใส่มาอย่างนี้ เราแค่ ใส่เข้าไปมันตรงร่องตรงรอยแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับตัวนี้ โอเค ต่อมาครับมาแกะอุ้ย มาแกะฝาหลัง ออกครับ เหมือนเดิมนะครับ แนวทางการแกะ ถ้าจะเปลี่ยนรุ่นไหนเราก็แค่ไปค้นหาวิธีการแกะฝาหลังใน YouTube นะครับ แล้วก็สั่งฝาหลังมาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ฝาหลังเป็นรอยหรือว่ามันสีถลอกนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้ แกะเลยครับ แกะมาให้ได้ลักษณะนี้อ๋อเดี๋ยวผมให้อีกหนึ่งทริคนะครับท่านผู้ชม บางรุ่นนะครับถ้าเป็น vivo มันอาจจะไม่มีตัวสัญญาณอย่างนี้มาให้นะครับสังเกตดูว่ามันจะมีทองแดงทองแดงอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าฝาหลังบางรุ่นถ้าไม่มีติดมานะครับทองแดงพวกนี้เราจะต้องย้ายนะครับโดยการใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าไดร์ความร้อนก็ได้ครับเป่านะครับให้กาวมันละลายแล้วก็ค่อยๆแกะออกมาครับแล้วก็ย้ายมาใส่ฝาหลังใหม่แต่ถ้าฝาหลังใหม่ที่มันมีแล้วซื้อมาเขาติดมาให้ตั้งแต่ร้านอยู่แล้วแบบอย่างนี้ครับ เราก็ไม่ต้องย้ายครับเพราะมันมีทองแดงติดมาให้แล้วถ้าไม่ย้ายตัวนี้ถามว่าเป็นไรไหมสำหรับมือถือบางรุ่นนะครับคลื่นมันจะอ่อน นะครับคลื่นหนึ่งค่ายมันจะอ่อนอีกสองค่ายมันจะปกตินะครับตัวนี้เท่าที่ผมลองมาส่วนมากส่วนมากจะเป็น อ่าเดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับฝาหลังใหม่อ่าอันนี้เป็นฝาหลังที่โดนย้ายทองแดงไปแล้วนะครับปกติมันจะมีทองแดงอยู่นะครับตัวนี้ มันจะมีทองแดงเราก็ย้ายไปใส่ฝาหลังอันใหม่นะครับ ถ้าไม่ใส่ทองแดงถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะสัญญาณอ่อนในบางค่ายแค่นั้นเอง นะครับ ใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องย้ายทองแดง เพราะมันจะง่ายโอเคทีนี้ เราต้องย้ายเลนส์กล้องนะครับ มีกาวไหมอ๋อมีกาว อ๋อ เลนส์กล้องไม่ต้องย้ายครับเลนส์กล้องมันติดกับตัวนี้เลยนะครับติดกับตัวเครื่องเลยถ้าเป็นรุ่น Redmi มันก็เปลี่ยนง่ายนะครับก็แค่แกะแล้วก็ประกบลงไปเลยนะนี่ นี่ครับ แค่นี้เองครับการเปลี่ยนฝาหลังสามารถทำด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะครับมันก็จะเหมือนเครื่องใหม่เลย ไร้ริ้วรอยนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับแนวทางนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบ ไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอทำปกหนะครับแคปรูปทำปกหน่อย